ชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ คุณได้ เก้า เหรียญกับหัวส่วนเขาเป็นไพ่ The Lover นะ เอ่อวันนี้คุณสิงห์อาจจะมีเรื่องไม่ถูกใจไม่สบายใจบางอย่างนะคะ ไม่สมใจอ่ะนะ อาจจะเป็นเรื่องเอ่อการงานการเงินเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะ มีอะไรจุกจิกให้หงุดหงิดเอ่อหรืออาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ ตัวแฟนคุณได้ไพ่ Lover เขาก็ยังเป็นคนรักที่ดีนะคะ ถ้าคุณทะเลาะกันเองมีปัญหากันเองเมย์มองว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่ตามง้อนะคะ หรือว่าทำให้คุณเกิดความพึงพอใจ มีไพ่เฟิดด้วยมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะ ในความสัมพันธ์แล้วก็ถ้าเกิดว่าปัญหาที่ทำให้คุณหงุดหงิดไม่เกี่ยวความสัมพันธ์เนี่ยวันนี้แฟนจะทำให้คุณใจเย็นลงนะคะไพ่เฟิดก็หมายถึงพลังงานด้านบวกนะคะ perfect timing นะคะ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็คุยกันได้เลยค่ะ ไม่ต้องเก็บเอาไว้ รวมถึงถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็ปรึกษาแฟนได้ เขาจะช่วยเหลือคุณได้นะคะ